กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของสู้กับภัยนะคะในปัจจุบันบ้านเราในเมืองเรานั้นนะคะก็มีปัญหาเรื่องของการทิ้งสารเคมีล่าสุดนะคะก็มีเรื่องของการนำซากเป็ดไปทิ้งในพื้นที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะคะเรื่องของการนำสัตว์ปีกโดยเฉพาะเป็ดเนี่ยมาทิ้งก็ถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะคะปริศนาเป็ดซากเป็ดในครั้งนี้เป็นมาอย่างไรนะคะและใครนำมาทิ้งวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันกับทางนายอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะคะคุณเฉลิมพลมั่งคั่งค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจิรวรรณคุณนยานะครับ
ค่ะ
ตกลงว่าตอนนี้หาพบหรือยังคะว่าตกลงมือที่นำซากเป็ดมาทิ้งเนี่ยเป็นใคร
ค่ะ
ตอนนี้เราติดตามโดยแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราให้ทางปศุสัตว์เขาติดตามว่ามีฟาร์มเป็ดที่ไหนบ้างที่เลี้ยงเป็ดในรัศมีใกล้ๆกับอำเภอเรา แล้วไปซื้อยาเรียกว่าวัคซีนป้องกันโรคเคี้ยมซึ่งถ้าภาษาชาวบ้านเรียกว่าโรคเคี้ยม
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นภาษาทางการก็คือการละโรคของเป็ดนั่นเอง
ค่ะ อืมอ๋อค่ะ
ค่ะ
นะครับตอนนี้เราเราก็พยายามสืบ ตามร้านที่ขายวัคซีนก็พอจะได้เบาะแสมาบ้างว่ามีคนไปซื้อนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ปักใจว่าต้องเป็นผู้นั้นที่
ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นผู้กระทำความผิด
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็มีการประสานงานกับพื้นที่ใกล้เคียงโดยทางปศุสัตว์ นะครับว่าทางอำเภอต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงกับเราไม่ว่าจะเป็นเขตของนนทบุรี นะครับหรือว่าจะเป็นอยุธยา หรือว่าจะเป็นที่ใดก็ตามเนี่ย
อืม
ตอนนี้เนี่ยเราได้ประสานงานเขาทั้งหมดแล้วนะครับให้ดูว่ามีฟาร์มใดบ้างที่เลี้ยงเป็ด
ค่ะ
แล้วมีเป็ดป่วยหรือเป็ดตาย
ค่ะ
นะครับเราก็จะเข้าไปตรวจสอบในฟาร์มนั้นๆนะครับกับอีกอันหนึ่งที่เราเฝ้าระวังตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
เป็ดไร่ทุ่ง นะครับซึ่งตอนนี้มีการอพยพ
อืม
ค่ะ
นะแต่เดิมก็เลี้ยงอยู่บริเวณนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการอพยพไปที่โคราชตอน
ค่ะ
อืม
นี้ไปเลี้ยงที่โคราชนะครับ
อันนี้เป็นภาพที่มีคนนำมาทิ้งนำซากเป็ดประมาณเกือบโหห้าร้อยกว่าตัวเลยนะท่านนายอำเภอคุณจิรวรรณตรงนี้เป็นหมู่สี่ซอยวัดสุทธาวาสตำบลลาดหลุมแก้ว
ใช่ครับ
อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีตอนนั้นที่ไปพบเนี่ยเพราะว่า กลิ่นเนี่ยเหม็นคละคลุ้งไปทั่วแล้วก็สุดท้ายพอนำซากไปตรวจสอบก็พบว่าเป็นกาฬโรคในเป็ดที่ในอำเภอบอก
ใช่ครับ เดิมเลยเนี่ยวันที่ที่เอามาทิ้งเนี่ยเราคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นวันศุกร์
ค่ะ
ค่ะ
นะครับในวันศุกร์เนี้ยมีคนเห็นรถปิกอัพวิ่งเข้ามาในในบริเวณของถนนซอยนี้
ค่ะ
อืม
ท่านเห็นว่าถนนซอยที่ท่านเห็นเนี่ยมันเป็นที่ที่ลึกมากไม่มีใครสัญจรไปมานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากเป็นทางตัน และด้านขวามือที่เจ้าที่กำลังจัดเก็บอยู่เนี่ย
อืม
ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ที่เขาจัดสรร เป็นที่ดินจัดสรรแล้วก็ไม่มีใครมาอยู่อาศัย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับในวันดังกล่าวเนี่ยก็มีรถปิกอัพที่เราคาดว่าน่าจะเป็นรถที่ต้องสงสัยเนี่ย วิ่งเข้ามาในพื้นที่นี้แต่ชาวบ้านเนี่ยก็เข้าใจว่าเขาคงมาดูที่
ค่ะ
ไม่ได้คิดอะไรนะครับจนกระทั่งข้ามไปอีกวันหนึ่งเนี่ยก็มีเจ้าของนาเนี่ยเขาจะมาฉีดยา
ค่ะ อืม ค่ะ
บริเวณไร่นาเขาก็ได้กลิ่น นะครับจึงไปแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านทราบ พอผู้ใหญ่บ้านทราบมาตรวจในพื้นที่ก็พบว่ามีการแอบทิ้งซากเป็ดนะครับก็แจ้งไปยังทางอำเภอแล้วก็ทางปศุสัตว์ นะครับพอได้รับแจ้ง
ค่ะ
เราก็ แยกภารกิจของหน่วยงานออกทำงานทันทีนะครับ
ค่ะ
ทางบริษัทก็ทำการเข้าไปพ่นอย่างยาที่ท่านได้เห็น
อืม
นะครับพ่นฆ่าเชื้อก่อนเลยนะครับยังไม่ทำการเคลื่อนย้ายซากสัตว์นะครับในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านเราก็ให้กันพื้นที่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ทำให้ประชาชนตื่นตระหนก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเราก็พยายามที่จะให้ข่าวในทางที่ขอตรวจสอบ
อืม
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ให้ปศุสัตว์เนี่ยรีบนำซากเป็ดเนี่ยเข้าทำการตรวจสอบ
ค่ะ
ค่ะ
และรีบแจ้งกลับมา
ตอนนี้ซากนำไป
ค่ะ
กบฝังเรียบร้อยครับ
ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดเลย แล้วก็บางส่วนก็นำไปตรวจสอบ
ทั้งหมดครับ ตรวจสอบครับแล้วก็พบว่ามันเป็นกาฬโรคในเป็ด
ค่ะ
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 ซึ่งจะไม่ติดสัตว์ปีกอื่นยกเว้นห่าน นะครับแล้วก็
อ๋อติดเฉพาะแพร่เชื้อกันเฉพาะในในกลุ่มสัตว์เอง
สัตว์ปีก
ไม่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 สัตว์ปีกทั่วไปนะครับเฉพาะเป็ดกับห่านเท่านั้น
ค่ะ เฉพาะเป็ดกับห่านอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ครับเพราะฉะนั้นขอให้สบายใจได้แล้วก็
นะคะ
ไม่แพร่ระบาดในสัตว์อื่นหรือคน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
เป็ดเป็ดที่ถูกนำมาทิ้งเนี่ยอายุประมาณสักสองเดือน น้ำหนักตัวก็เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมเนี่ย
ครับ
น่าทางจะเป็นเป็ดที่เลี้ยงเอาไว้ขาย
ค่ะ
ใช่ครับ
เอาไว้กินเนื้อใช่ไหมคะน่าจะตั้งข้อสันนิษฐานว่ามาจากฟาร์มหรือโรงฆ่าสัตว์ตรงไหนหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เนี่ยทิศทางที่ที่มาเนี่ยนะครับมาจากทางคลองพระอุดม
ค่ะ
เราก็มุ่งไปทางบริเวณ ตำบลคลองพระอุดมก่อนว่าบริเวณนั้นมีการเลี้ยงเป็ดหรือไม่แต่พอตรวจสอบแล้วมันไม่มีการเลี้ยงเลี้ยงเป็ดในบริเวณที่ที่ดังกล่าว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็เลยให้เฝ้าระวังเส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลัก
อืม
นะครับเพราะว่า เขาอาจจะนำมาทิ้งได้อีก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นตั้งแต่ต้นทางจนกระทั่งถึงปลายทางเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ประสานให้พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นเฝ้าดูถ้ามีรถใดก็ตามที่ที่วิ่งเข้ามาในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็จะแจ้งไปทางอำเภอ
ค่ะ
นะครับทางอำเภอก็จะเข้ามาทำการบล็อกแล้วก็ตรวจสอบทันที
ค่ะ
คือคาดว่าไม่น่าจะเป็นฟาร์มที่อยู่ในจังหวัดปทุมธานีเอง น่าจะมาจากจังหวัดใกล้เคียงเหรอคะ
คาดว่าครับเพราะว่าในพื้นที่บริเวณโดยรอบของลาดหลุมแก้วก็ไม่มีการเลี้ยงเป็ด นะครับจะเป็นเลี้ยงไก่ซะส่วนมากซึ่ง
ค่ะ
ซากที่เราเจอทั้งหมดเนี่ยเป็นเป็ดนะครับ
ค่ะ แล้วทิศทางที่มาจากคลองพระอุดมเนี่ยมามาจากทางจังหวัดอะไรได้บ้างคะ
ก็สามารถมาได้ทั้งหลายจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นนนทบุรีสุพรรณ
ค่ะ อืม
นะครับหรือว่าอยุธยาครับ
ค่ะ งั้นเรามีการประสานไปจังหวัดเหล่านี้เหล่านั้นไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ไปแล้วครับ ครับ ไปแล้วครับแล้วก็ทางอยุธยากับสุพรรณบุรีเนี่ยที่ท่านเห็นใส่ชุดสีฟ้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มาช่วยเราเก็บแล้วก็กลบฝังต้องขอบคุณทางทางสองจังหวัดด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่พื้นที่อื่นๆใกล้เคียงเนี่ยมีลักษณะการถูก นำซากเป็ดหรือซากสัตว์มาทิ้งอย่างนี้ไหมคะ
ตอนนี้ที่เราตรวจพบเจอเพิ่งมีครั้งนี้ครั้งแรกครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราเลยเฝ้าระวัง ออกไปทั่วทั้งหมดเลยตอนนี้เฝ้าระวังทุกฟาร์มนะครับแล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์กับเจ้าของฟาร์มด้วยว่าถ้าปรากฏว่ามีการตายของสัตว์ปีกไม่ว่ากรณีจะเป็นเป็ดไก่หรือว่าอะไรก็ตามขอให้แจ้งมาที่เราก่อนนะครับแล้วเราจะเข้าทำการตรวจสอบ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเราจะหาพื้นที่ในการที่จะกลบฝังหรือทำลายให้ท่านไม่ต้องไปแอบเคลื่อนย้ายไปไหนนะครับแล้วก็ได้มีประกาศลงไปที่ทางหมู่บ้านควบคุมพื้นที่ในการเคลื่อนย้ายสัตว์ที่
ค่ะ
ป่วยหรือว่าสัตว์ที่ตายแล้วนะครับที่เป็นซากสัตว์ครับ
ค่ะคน
นี่เป็นมาตรการครับ
ค่ะมีมาตรการอย่างนี้ออกมาหลังจากที่พบว่ามีซากเป็ดถูกนำมาทิ้งก็จริงตรงนี้นะคะแต่ว่าความกังวลของประชาชนในพื้นที่ ที่อาจจะต้องทำอาจจะมีผลมาถึงกรุงเทพด้วยนะคะเรื่องการบริโภคเป็ดเนี่ยเขากลัวไหมคะว่าจะมีการแพร่เชื้อหรือระบาดของเชื้อ
ขอให้สบายใจครับเพราะว่าชาวลาดหลุมแก้วปัจจุบันนะครับก็ยังคง บริโภคเป็ดเป็นอาหารอยู่นะครับแล้วก็เมื่อเมื่อสองวันนี้นะครับผมเองก็ยังไปทานเป็ดร่วมกับน้องๆสื่อมวลชนที่เข้าไปทำข่าว
ค่ะ ค่ะ อ๋อเห็นบอกว่าพาไปพิสูจน์เลยอ๋อ
ครับไปนั่งทานด้วย
ค่ะ
ทีมข่าวไปตรวจสอบคุณจิรวรรณท่านนาย
กันครับ
ค่ะ
อำเภอบอกงั้นไปพิสูจน์กันไปกินเป็ดเลย
ครับ
ค่ะ
ให้ทุกคนทุกท่านจะได้สบายใจในอำเภอทานให้ดูเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ทุกท่านก็ทานก็เห็นว่าอร่อยอร่อยกันดี
ค่ะ
นะครับไม่น่าไม่น่ามีภัยอะไรครับ
อืมเรื่องของวัคซีนเนี่ยที่ที่เรากำลังไปหาเบาะแสจากจากการซื้อวัคซีน
ค่ะ
คิดว่ามันจะนำไปสู่ ตัวการที่นำซากเป็ดมาทิ้งได้ไหมคะ
ตอนนี้เรา กำลังดูอยู่สองกรณีครับ
ค่ะ
กรณีถึงการซื้อไปเพื่อป้องกัน
ค่ะ
ค่ะ
กับระบาดแล้วถึงไปซื้อนะครับกรณีซื้อไปเพื่อป้องกันเนี่ยมันเราก็ต้องตัดประเด็นนั้นออกไปแสดงว่าเขาป้องกันการก่อนที่จะเกิดโรค
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่า ได้ตายแล้วแล้วก็ซื้อไปเนี่ยเราก็จะเพ่งเล็งในจุดที่สองนี้เป็นหลักครับเพื่อเพื่อเพื่อขีดวงให้แคบลงครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันที่จะมีส่วน
ครับ
อืมปกติเวลาเกษตรกรที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านเลี้ยงไก่อะไรพวกนี้เนี่ยจะต้องมีการแจ้งกับ
ครับ
ปศุสัตว์จังหวัดด้วยใช่ไหมคะว่า
มีครับ
ในครอบครองของตัวเองนั้นมีจำนวนเท่าไหร่
ครับเราจะมีการขึ้นทะเบียน
ค่ะ
ผู้เลี้ยงนะครับแล้วก็จะมีการเฝ้าติดตามดูแล้วเราจะคอยดูว่าในเวลาเดือนไหนปีไหนที่มีโรคระบาดอะไรก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนภัยไปยังผู้เลี้ยงแล้วก็ทางบริษัทเองก็จะเตรียมวัคซีน
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเราได้ประสานกับท้องถิ่นนะครับในการช่วยเหลือกรณีที่ วัคซีนนั้นต้องใช้งบประมาณในการจัดซื้อ
ค่ะ
นะครับเราก็จะมีการเตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลาครับ
อย่างกาฬโรคเนี่ยน่าจะเป็นโรคระบาด
ใช่ครับ
ปกติก็จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวนี้หรือเปล่าคะหรือยังไงเกิดได้ทุกปีทั้งปีหรือยังไงคะ
ไม่ครับ คือ เท่าที่เราเราสืบแล้วก็สอบถามดูเนี่ยโรคนี้เนี่ยน่าจะเกิดจากการที่อาหาร ไม่สะอาดนะครับเช่นเวลาการขนย้าย
ค่ะ
อาหารที่บรรจุภัณฑ์มาเนี่ย
ค่ะ
อาจจะปนเปื้อนกับเชื้อโรคนี้มานะ
ค่ะ
อืม
ครับพอเวลาที่ลงมาให้สัตว์ได้ได้กินเนี่ย
ค่ะ
มันก็ทำให้โรคเนี่ยเกิดการแพร่กระจายได้
ค่ะ
แม้กระทั่งในน้ำนะครับอันนี้เป็นอันที่หนึ่งอันที่สองสมมุติว่าเอ่อเราไปที่ฟาร์มฟาร์มหนึ่งหรือไปบริเวณพื้นที่ใดก็ตามที่มีการแพร่ระบาดของโรคแล้วก็กลับมาเยี่ยม
ค่ะ
ฟาร์มที่เขาเลี้ยงอยู่ก็อาจจะเป็นสื่อ
ค่ะ
ที่จะแพร่ระบาดโรคนั้นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะท่านนายอำเภอถามไปทางปศุสัตว์จังหวัดไหมคะว่ากระทบมาถึงไข่เป็ดด้วยไหมคะ เวลาเวลาติดเชื้อหรืออะไรต้องต้องต้องระวังไหมคะบางทีพอไข่ออกมาคนไป
ไม่
แตะต้องไข่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็เราเราประสานกับทางปศุสัตว์ให้ดำเนินการป้องกันเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนในเครื่องของ ไข่เป็ดเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ย เขาจะมีเขาเรียกระบบป้องกันตัวเองของเขาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามโรคที่เกิดขึ้นภายนอกเนี่ย จะไม่นำพาสู่ภายในของไข่เป็ดเพราะนั้นไข่เป็ดก็ยังคงปลอดภัยครับเพียงแต่ว่า บริเวณเปลือกภายนอกเท่านั้นเองที่เราควรจะต้องชำระล้างให้สะอาดก่อนและเชื้อพวกนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าโดนความร้อนก็จะตายนะครับเพราะฉะนั้นขอให้สบายใจขอให้ปรุงให้สุกแล้วก็ให้ความร้อนที่เพียงพอครับ
ค่ะก็เป็นการยืนยันแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับชาวลาดหลุมแก้วด้วยเพราะว่าพอข่าวออกมาเนี่ยหลายๆคนวิตกกังวลมากอย่างที่ท่านนายอำเภอบอกว่าน่าจะเอามาทิ้งในวันศุกร์แล้วก็กว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปได้เพราะว่าเอ่อเป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยเสาร์อาทิตย์จันทร์ที่หยุดยาวไป
เจ้าหน้าที่เข้าเลยนะครับคืออย่างนี้ฮะที่บอกว่าน่าจะมาทิ้งวันศุกร์เนี่ยเนื่องจากเรา
ค่ะ
เราได้สอบถามการข่าวก็พบว่า มีชาวบ้านเห็นรถคันนี้มาในวันศุกร์
ค่ะ
ค่ะ
แต่พอวันเสาร์เนี่ยชาวบ้านที่เข้าไป ไปฉีดยาพ่นยา ก็ไปตรวจพบมีกลิ่นเหม็น
อืม
นะครับก็มาแจ้งผู้ใหญ่บ้านในวันเสาร์วัน
ค่ะ
ค่ะ
เสาร์ผู้ใหญ่บ้านแจ้งมาเราก็ดำเนินการเลยทันทีครับ
อืม
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวพันกับวันหยุดนะครับเพราะว่าพวกเราทำงานกันตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ค่ะ อันนี้ในแง่ของการตามหาคนผิดมือมืดมือปริศนานำซากเป็ดมาทิ้งเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็ถ้าดูจากความผิดแล้วเนี่ยนะคะแต่ก็มีความผิดตามพรบการเคลื่อนย้ายสัตว์หรือว่าซากสัตว์ภายในราชอาณาจักรใช่ไหมคะ
ก็จะมีอยู่สองส่วนที่เรากำลังตั้งข้อหาไว้รอนะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็คือในส่วนหนึ่งก็คือการเคลื่อนย้ายซากสัตว์ นะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นพรบของสาธารณสุขในเรื่องของความสะอาดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับในการทิ้งขยะมูลฝอยในส่วนคดีอื่นๆเนี่ยตอนนี้ให้ตำรวจดูว่าจะเข้าข่ายอะไรได้บ้าง
อืม
ค่ะ
นะครับ
อืม
ค่ะดูแล้วจะมามอบตัวไหมคะอย่างนี้หรือว่าจะตามได้ไหมคะ
คาดว่าอืม
ผมว่าเขาน่าจะ ระวังแล้วก็คงจะไม่ทำอีก
ค่ะ อืม
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็พอทราบเบาะแสว่า
ค่ะ
รถยนต์ที่ใช้ประกอบในการขนย้ายครั้งนี้น่าจะเป็นรถยนต์ประเภทไหน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราสืบจากการที่ มีการซื้อยาเพื่อที่จะไปป้องกันโรคนี้ คิดว่า น่าจะใกล้เคียงอย่างน้อยที่สุด หลักฐานถ้ามัดไม่แน่นก็ยังมีการป้องปรามที่ดีครับ
ค่ะคือตอนนี้เบาะแสเรามีอยู่สองอย่างคือ
ค่ะ
ครับ
รถที่คาดว่าน่าจะนำเป็นรถพาหนะที่นำมาทิ้ง
ที่คน ใช่ครับ ถูกต้องครับ
กับ การไปซื้อวัคซีน
วัคซีนป้องกันโรคครับ
ค่ะ อืม คาดว่าอีกอีกนานไหมคะกว่าจะได้ตัวคนร้าย
ตรงนี้ตรงนี้ต้องขอให้มั่นใจจริงๆนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เนื่องจากมันไม่มีใครที่สามารถยืนยันได้ว่าคนที่มาทิ้งนั้นรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไรแต่เราได้
ค่ะ
รูปพรรณของรถ เราก็พยายามสืบหารถ ซึ่งชาวบ้านที่เห็นก็เห็นไกลๆ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราได้ทราบ สีของรถกับรุ่นของรถก็